สวัสดีครับ พบกับนาทีต้องมน Channel คลิปนี้ผมจะพาท่านขี่จักรยานยนต์เที่ยวชมคลองประปามหาสวัสดิ์กันนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าสุดคลองประปาเนี่ยมันจะไปสุดถึงไหนกันนะครับ ผมจะใช้จักรยานยนต์ เอ่อ ซี บี อาร์ สองร้อยห้าสิบ นะครับ ตะลุยกันไปเลยนะครับ บรรยากาศสองข้างทางนี้ก็ ร่มรื่นนะครับ ส่วนมากชาวบ้านแถวนี้ก็คือจะทำนากันนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ จังหวัดนนทบุรีนะครับ กำลังขี่มอเตอร์ไซค์เลียบคลองประปามหาสวัสดิ์นะครับ เราจะไปดูกันว่าสุดคลองประปามหาสวัสดิ์เนี่ยมันอยู่ตรงไหนครับ แล้วถนนเส้นเนี้ยมันจะไปสุดอยู่ตรงไหน เชิญเลยนะครับ ไปเราไปเที่ยวกัน นี่ครับก็มี นักท่องเที่ยวก็มาเที่ยวชมริมคลอง บรรยากาศดีครับสวยงาม สองข้างทางก็มีบ้านอยู่ห่างๆนะครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาด้านหน้านะครับ ถนนขรุขระหน่อย อันนี้ก็จะมีร้านอาหารอยู่เหมือนกันนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาด้านหน้านี้ นะครับ ข้ามคลองประปามหาสวัสดิ์กันนะครับ เลี้ยวซ้ายนี่ครับผม เอาละครับตอนนี้เราก็จะมาถึงถนนเลียบคลองประปามหาสวัสดิ์กันแล้วนะครับ เราจะไปดูนะครับว่าเส้นทางที่สุด จริงๆมันอยู่ตรงไหน ผมก็ยังไม่เคยมาเลยครับว่ามันจะสุดตรงไหน ก็ลองลองขี่มาดู จะให้ท่านท่านก็ ชมบรรยากาศกันนะครับ นะครับบรรยากาศท้องทุ่งนา บรรยากาศริมคลองประปามหาสวัสดิ์ ช่วงนี้ก็อากาศเริ่มเย็นๆแล้วนะครับ อากาศเริ่มเย็นๆแล้วขี่มอเตอร์ไซค์ก็สบายๆครับ ไม่ร้อนมาก ผมจะขี่มอเตอร์ไซค์ไม่เร็วนะครับขี่ไปเรื่อยๆเพื่อที่ได้ชมวิวทิวทัศน์ข้างทางนะครับ นะครับสวยงามสงบ ข้ามสะพานด้านหน้านะครับ นี่เป็นสะพานข้ามคลอง คลองสมนึกนะครับรู้สึกคลองสมนึก เราตรงไปนะครับไม่เลี้ยวเอานี่ ขวามือก็จะไปโรงเรียนหนองพลายงาม เป็นไงครับท่านบรรยากาศสุดยอดนะครับ นี่ห่างไกลจากกรุงเทพก็ ชั่วโมงนิดๆเองนะครับ ใครที่ชอบชมวิวธรรมชาติอย่างเงี้ยโอ้โหผมว่ามาแล้วจะติดใจ จริงๆเรามานั่งจอดรถนั่งชมวิวได้นะครับ เป็นช่วงๆบางทีก็จะมีผู้คนมานั่งช่วงเย็นๆเนี่ยจะมานั่งสูดบรรยากาศหรือว่าออกกำลังกายกันก็มีนะครับ เอาละครับขี่ไปเรื่อยๆ จะสุดถึงไหน ผมก็ไม่เคยมาเหมือนกัน นะครับซ้ายมือฝั่งนู้นน่าจะเป็นร้านอาหารนะครับ เออพอดีวันนี้ผมมาถ่ายคลิปนี้ก็คือเป็นวันอาทิตย์นะครับ น่าจะมีคนมาทานอาหารกันเยอะพอสมควร บรรยากาศดีครับแถวนี้บรรยากาศดีมาก ห่างไกลจากกรุงเทพนิดเดียวครับ มีข้ามสะพานคลองวาเดียว คลองวาเดียวครับ เออทำไมชื่อคลองวาเดียว หรือว่าความกว้างแค่หนึ่งวา หรือตั้งให้ว่าคลองวาเดียว คนสมัยโบราณนี่เขาก็มีความรู้ที่แตกต่างจากเรานะครับ ผมว่าความรู้ของเขาเนี่ยเชี่ยวชาญมาก และการขุดคลองการอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าเขาเก่งนะครับ ขุดคลองเนี่ยสามารถขุดคลองได้ยาวมากๆกว้างมาก สมัยก่อนนี่ก็ไม่ทราบว่าเขาใช้เครื่องมืออะไรขุดกันนะครับ แต่ของเราก็จะตรงไปนะครับไม่เลี้ยวนะครับ เราก็จะตรงเลียบคลองไปเรื่อยๆ ติดไฟแดงครับช่วงนี้ติดไฟแดงอยู่ วันนี้ก็รถไม่เยอะนะครับเพราะเป็นวันอาทิตย์ ส่วนมากก็ จะไปเที่ยวกันนะครับออกจากบ้านไปท่องเที่ยวกัน พักผ่อนหย่อนใจ รถก็ไม่มี แต่ว่าตั้งไฟแดงไว้นานมาก นี่แหละครับประเทศไทย ฝนตกรถติดน้ำท่วมเป็นเรื่องปกติของประเทศไทยนะครับ วันนี้ก็บรรยากาศดีนะครับมีลมพัดผ่าน เย็นสบาย บรรยากาศก็ไม่ร้อนมากนะครับ เอาแล้วครับไฟเขียวแล้วครับ นี่ก็จะเป็นช่วง คลองโค้งเลยนะครับ คลองประปานี่จะโค้งสวยงามนะครับ แม่บรรยากาศนี่ดีมาก นี่บริเวณริมคลองเนี่ยเขาคงจะห้ามปลูกบ้านนะครับห้ามมีสิ่งก่อสร้างครับ มันจะทำให้ ลำคลองสกปรก อาจจะมีน้ำเสียเนี่ยไหลลงคลองประปาได้นะครับ คลองประปาเนี่ย มันไป สุดที่โรงกรองน้ำมหาสวัสดิ์นะครับ นี่แหละครับเป็นคลองที่ส่งน้ำไปผลิตน้ำประปาให้ประชาชนได้ดื่มกินกันนะครับ คือคลิปนี้ผมว่าผมจะไม่ตัด เสียงหน่อยนะครับก็ปล่อยให้ มีเสียงมอเตอร์ไซค์ ดัง จะได้ สัมผัสกับบรรยากาศ มอเตอร์ไซค์กันนะครับ เนี่ยครับท่านบรรยากาศ ตอนนี้ก็ขี่เจ็ดสิบนิดๆนะครับ ข้ามคลองด้านหน้าครับ นี่เป็นคลองอะไร มีป้ายบอกไหมเออ ไม่เห็นป้ายนะครับ เป็นโรงเรียนสามแยกบางคูรัฐนะครับ โรงเรียนสามแยกบางคูรัฐ ตอนนี้ผมว่าน่าจะขี่มาถึงแถวแถวอำเภอบางใหญ่นะครับ น่าจะเป็นอำเภอบางใหญ่แล้ว คลองเจริญสุขนะครับ เจอคลองเนี่ย ผมว่าเวลาคลองเขาตัดกันเนี่ยเขาจะขุด เป็นท่อระบายน้ำออกมานะครับมันคือจะไม่ให้ตัดกันเนี้ย ถ้าถ้าคลองไปตัดกันน้ำมันจะผสมกันนะครับระหว่างน้ำดีกับน้ำเสีย ใต้ คลองเนี่ยผมว่าน่าจะวางท่อขนาดใหญ่เอาไว้นะครับ เวลาลอดเข้านะครับ เวลาน้ำลอดเข้านี่จะได้สะดวกนะครับ แต่ก็น้ำก็ใสนะครับน้ำใสสะอาดคลองประปานี่น้ำใสสะอาดอยู่ ทมบางแม่นาง ทมนี่คืออะไรเอ่ย นี่ครับโหผมว่าระยะทางไปอีกไกลนะครับ ไม่ธรรมดาเชียว ไม่รู้คลิป ของกล้องวิดีโอมันจะตัดหรือเปล่า ก็ใช้เวลานานพอสมควรนะครับ เดี๋ยวลองดูลองขี่ไปเรื่อยๆขี่ไปเรื่อยๆตัดเท่าไหนก็เท่านั้นนะครับ เพราะผมใช้กล้องติดหน้าอกนะครับใช้มือถือเนี่ยติดหน้าอกเอา ประหยัดงบประมาณครับช่วงนี้งบประมาณน้อย สองข้างทางก็ยังเป็น บรรยากาศของท้องนาอยู่นะครับ ลดความเร็วน่าจะเข้าเขตชุมชนแล้วนะครับ โอ้นี่ครับสำนักงานเทศบาลบางใหญ่เราเข้าเขตเข้าเขตบางใหญ่แล้วนะครับ สภ.บางแม่นางตรงไป ตรงไปนะครับ ซ้ายมือนี่จะเป็นวัดอะไรเอ่ย วัดอะไร ดูป้ายสิ ไม่มีป้ายไม่มีป้ายบอกนะครับ สำนักงานเทศบาลตำบลบางใหญ่ขวามือนะครับ มีไฟเขียวไฟแดง แต่ของเราตรงไปมันไม่เห็นมีไฟว่ะ วัดตโนดนะครับ ตรงไปเป็นวัดตโนด สองข้างทางนี่ก็บรรยากาศร่มรื่นนะครับมีต้นไม้ขึ้นสองข้างทางนะครับ บรรยากาศนี่ สุดยอดสวยงามนะครับ นี่เราอยู่นนทบุรีนะครับผม ใครไม่เคยมาก็ลองลองดูนะครับ ขี่รถเลียบคลอง ประปานะครับ คลองประปามหาสวัสดิ์นะครับ บรรยากาศดีครับ ขวามือนี่เป็นอะไร เทวสถานพระพิฆเนศนะครับ เดี๋ยวขากลับเราอาจจะแวะถ่ายรูป มาฝากท่านๆกันนะครับ ครับ ข้ามคลองบางสโนน บางโสนอ๋อคลองบางโสน แหมผมก็สะกดผิดสะกดถูก <laughs> คลองบางโสนสะกดเป็นบางสโนน ยังไม่สุดนะครับยังไม่สุดถนนยังไปได้เรื่อยๆนะครับแต่ตอนนี้ก็เจอ สี่แยก ขวามือนี่ไปศาลายานะครับซ้ายมือก็ ไปถนนกาญจนา ป้ายบอกทางตันแล้วนะครับ เราขี่ไปเรื่อยๆดูว่าจะตันแค่ไหน ตอนนี้ก็ยังมีบ้านผู้คนอยู่นะครับแต่ว่าอยู่ห่างๆกันนะครับ ตรงนี้จะไม่มีรถเลยนะครับ เนี่ยครับ เย็นๆก็มานั่งชมวิวได้นะครับสวยงามสะอาดตานะครับ นี่ครับริมคลองเขาจะทำได้สวยงามสะอาดมาก ทำตัดหญ้า จนเรียบหมดเลยนะครับตั้งแต่เราขี่รถมาเนี่ย เอาละสงสัยจะสุดถนนตรงนี้แล้วนะครับ สุดตรงนี้ครับ แต่ตรงนู้นก็จะเป็นทางลูกรังแล้ว ไม่น่าจะไปได้แล้ว เดี๋ยวต้องวกกลับแล้วนะครับ นี่แหละครับ ตรงนี้ตรงไปก็จะเป็น โรงกรองน้ำมหาสวัสดิ์แล้วนะครับแต่ว่า ถนนก็จะสุดอยู่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเลียบคลองไปทางนู้นก็จะเป็นลูกรังแล้วก็ ไม่มีทางข้ามไปเลยนะครับ